อะไรเอ่ย เพชร รีเจ็ค ไล่หนู ไล่สัตว์ ไล่ยุงด้วยมั้ง <laughs> แล้วนั่นอะไรคะ หนึ่งสองอึบ นี่สงสัยจะเป็นกระทะ อุ๊ย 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 เดี๋ยวค่ะ โอ้ย ตายแล้ว นี่ไงมันก็อันเล็กนิดเดียวสิ กระทะ อุ้ย หนัก แต่อันหนักจริงๆนะ เหล็กจริงๆค่ะ อ้าว ทัพพีไม่มีเหรอ ก็มาก่อนสิ มาใกล้ๆ เปิดไฟให้หน่อย
ซื้ออะไร
กระทะ อ่ะ การนี้ออกไป อุ้ย มันหนักจริงๆนะ เหล็กจริงๆนะ แต่มันเล็ก อ้าว ก็เอาดึงอันนี้ออกไปดิ เออ จะดูกระทะ อ่ะ เอาไป นี่ นี่
เนี่ย
เออ โอ้ พรุ่งนี้จะแกงอ่อมแล้วเนี่ย อ้าว เขาบอกแถมทัพพีให้ไม่มี โอ้สวย
ขี้โม้
ทำไมมันอันเล็กนิดเดียว <laughs>
ขี้โม้
เอากล่องไปไว้นั้นแล้วนะ อันนี้ลูก กล่องนี้อีก
อันนี้อะไร
เพชร
อ๋อ
ไล่หนู ไล่แมลงวัน เอาใส่นี่อันเอาไปใส่ในใต้ถุนบ้านมัน
เป็นไง
เสียบ
แล้วมันชื่ออะไร
ฮะ
ข้างในมีอะไรนะ
ก็มันก็จะมีสัญญาณไง ไล่หนู โอ้โห
ไล่ยุงเหรอ
ยุงด้วย หนูด้วย
แล้วเสียบตรงนี้
กาไปติดอันนั้นไป เออเนี่ย โอ้ กระทะนี่มันหนักจริงๆนะ โอ้ เอา
ว่าไหน
ไปไว้ทางโน้นหรอก
ใส่ได้ยิ่งดี
อย่าเอาวางไข่เดี๋ยวตกแตก ยกอันนั้นออก ยก เออ
ไอเนี้ยฝานี้เหมือนทำมาจากอะไรนะจีนไม่ก็ญี่ปุ่น ไม่ก็เกาหลีนั่นแหละ
เออกระทะญี่ปุ่น อันนั้นอะไรอยู่ในถ้วยนะลูก อะไรอะ
ไอ้ที่ถอดมาตรงนู้นไง
ฮะ
ที่ย่าให้ไปถอดตรงนู้น
อ๋อ เออ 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 น่ะ จะแกงพรุ่งนี้
อืม
โอเค แล้วเดี๋ยว เอาหน้าให้ย่าหน่อย
เอาละ